การอ่านสะกดคำ เรื่องเกาะหนูเกาะแมว แมว อ่านว่า แมว สะกดตามครูนะคะ มอแอวอแมว หมา อ่านว่า หมา สะกดตามครูนะคะ หอมออาหมา หนู อ่านว่า หนู สะกดตามครูนะคะ หอนออูหนู เรือ อ่านว่า เรือ สะกดตามครูนะคะ รอเอือเรือ พ่อค้า อ่านว่า พ่อค้า สะกดตามครูนะคะ พออพอไม้เอกพ่อ คออาคาไม้โทค้า พ่อค้า หิน อ่านว่า หิน สะกดตามครูนะคะ หออินอหิน ภูเขา อ่านว่า ภูเขา สะกดตามครูนะคะ พออูภู ขอเอาเขา ภูเขา ทะเล อ่านว่า ทะเล สะกดตามครูนะคะ ทออะทะ ลอเอเล ทะเล อย่าลืมกลับไปทบทวนกันนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย